เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN ฝ่ายค้านกังวลอภิปรายแตะเรื่องสถาบันผิดข้อบังคับขณะสว.สมชายเชื่อใช้กลไกสภาเป็นจุดเริ่มต้นหาทางออกประเทศ นายสุทินคลังแสงประธานวิปฝ่ายค้านยอมรับว่ามีความกังวลเรื่องเนื้อหาการอภิปรายในการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญเพราะหนึ่งในข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก็คือการปฏิรูปสถาบันค่ะหากมีการหยิบยกเรื่องสถาบันเข้ามาหารือในที่ประชุมรัฐสภารวมถึงเรื่องขบวนเสด็จเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมจะขัดข้อบังคับการประชุมหรือไม่อีกทั้งกังวลค่ะว่าการประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญครั้งนี้จะสามารถหาทางออกในสถานการณ์ได้หรือไม่ซึ่งจะมีการหารือในที่ประชุมวิปฝ่ายค้านวันนี้อีกครั้งว่าจะเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมืองหรือจะมีทางออกต่อสถานการณ์อย่างไรเพราะเป็นยติที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ค่ะ ขณะที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวนะคะว่าอยากให้รัฐสภาเป็นตัวอย่างในการอภิปรายอย่างมีวุฒิภาวะโดยสามารถพูดเรื่องสถาบันได้แต่อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายด้านนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาเชื่อค่ะว่าการเปิดประชุมรัฐสภาสมัยวิสามัญจะเป็นการเริ่มต้นของการหาทางออกโดยใช้กลไกในสภาและจะเป็นแนวทางไปสู่การพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อรับหลักการในสมัยประชุมสามัญโดยเชื่อว่าสมาชิกรัฐสภามีวุฒิภาวะเพียงพอนะคะในการประคับประคองบ้านเมืองและช่วยคลี่วิกฤตนี้ต่อไปได้ค่ะ ปิยบุตรชี้นะคะรัฐบาลยกเลิกประกาศพรกฉุกเฉินสายเกินไปมองไม่ควรประกาศตั้งแต่แรกจี้นายกรัฐมนตรีลาออกค่ะ นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้านะคะกล่าวถึงการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีออกแถลงการขอให้กลุ่มผู้ชุมนุมถอยคนละก้าวและยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะว่าการตอบสนองของนายกรัฐมนตรีนะคะล่าช้าเกินไปค่ะและไม่เพียงพอเมื่อเทียบกับข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมซึ่งจากรัฐบาลจะไม่ยอมรับข้อเรียกร้องทั้งหมดและไม่ใช้วิธีการพูดคุยแล้วกลับใช้กฎหมายเข้าจับกุมแกนนำนักศึกษาซึ่งจะยิ่งทำให้สถานการณ์คุมไม่อยู่มากขึ้นดังนั้นนะคะการยกเลิกประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตอนนี้ถือว่าสายเกินไปและไม่ควรประกาศตั้งแต่แรกค่ะ สถานการณ์ตอนนี้พลเอกประยุทธ์นะคะขาดความชอบธรรมในการปกครองบ้านเมืองสิ่งที่ควรทำก็คือการลาออกเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้รัฐสภาสรรหานายกรัฐมนตรีโดยชอบด้วยรัฐธรรมนูญค่ะ พร้อมกันนี้นะคะนายปิยบุตรกล่าวถึงการเปิดประชุมรัฐสภาเพื่อหาทางออกสถานการณ์การเมืองค่ะว่าจะต้องดูว่าสมาชิกมีความจริงใจที่จะหาทางออกจริงหรือไม่โดยเฉพาะการนำข้อเรียกร้องทั้ง3ข้อของคณะราษฎรมาพูดคุยในสภาเพื่อถกถึงแก่นของปัญหาที่แท้จริงแต่หากเปิดสภาแล้วนะคะปล่อยให้สสรัฐบาลและสวมาใช้เวทีของสภาโจมตีกล่าวหาว่าคนที่ออกมาชุมนุมเป็นพวกล้มล้างสถาบันก็จะไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้พร้อมขอนะคะว่าอย่ายื้อเวลาเพื่อช่วยเหลือพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อซึ่งอาจทำให้การแก้ไขปัญหาภายใต้กลไกของรัฐสภา จะหมดความน่าเชื่อถือดังนั้นหากนายกรัฐมนตรีจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาที่แท้จริงนะคะก็ควรจะลาออกในสัปดาห์หน้าเพื่อให้บรรยากาศดีขึ้นค่ะ ปิดท้ายที่น้ำเหนือเขื่อนพิมายสูงขึ้นต่อเนื่องค่ะต้องเร่งผลักดันน้ำออกทำชาวบ้านท้ายเขื่อนเดือดร้อนน้ำเอ่อท่วมบ้านเรือน ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าสถานการณ์น้ำในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาวันนี้นะคะมวลน้ำในลำน้ำมูลได้เอ่อท่วมบ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากปริมาณน้ำเหนือเขื่อนพิมายยังคงสูงทางเขื่อนยังต้องยกบานระบายน้ำขึ้นทุกบานค่ะและติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเร่งดันน้ำออกจากเหนือเขื่อนให้เร็วที่สุดเพราะยังมีมวลน้ำจำนวนมากจากลำสาขาลำพระเพลิงและลำตะคองนะคะไหลลงมาสู่ลำน้ำมูลที่อำเภอพิมายอย่างต่อเนื่องส่งผลให้บ้านเรือนและพื้นที่การเกษตรที่ติดอยู่กับลำน้ำมูลบางช่วงได้รับผลกระทบจากน้ำที่ล้นตลิ่งเอ่อเข้าท่วมได้รับความเสียหายแล้วค่ะ จบการเสนอข่าว 16:04 น.ค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN.